อ่ะเดี๋ยวเขาจุ่มบ้าง
อุ้ยเปรี้ยวด้วย
เอาเลขซ้ายยี่สิบสี่ดีกว่ามันเกิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่อ่ะได้ตัวนี้
งงมากนะอันนั้นแต่มึงไปจุ่มมันนู้น
น้องหญิงเหมือนตุ๊กตาไหมคะ
เออเออ
น้องหญิงเหมือนตุ๊กตาไหมคะ
เออ ตัวนั้นมีกี่ตัวเนี่ยเอาให้ดูดิขอดูหน่อยว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว
เนี่ยเหรอ
เออ
อุ้ยเยอะอะสองสี่หกแปดสิบสองแล้วตัว
มีเยอะมากเลย
secret เป็นสิบสามหรอ
สิบสองแล้วก็ secret นี้
secret ก็ไม่ใช่ secret อยู่ตัวนู้นแยก
ตัวนี้แยกอยากได้ตัว
โอเค
อยากได้ตัวตัวนี้
อวกาศไหนก็มาดูหน่อย น่ารัก
แล้วก็ชี้ตัวว่าอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วก็กดสัญญาณก่อนดิ
นี้
ได้ตัวนี้ดูดิ
อะไรครับ
โอ้โหมีเขาเหมือนเธอเลยมันดูชั่วร้ายมากเลยอะมันเหมาะมากจริงเธอไม่เหมาะกับสายแล้วเหมือนฉันหรอก
อืม
อืม เธอจะเปิดหมดเลยเหรอ
ไม่หมดหรอก
ไหนดูดิ ป๊า
ชอบฟ้า
มันเธอได้ตัวแบบว่าอะไรเป็นแบบตัวชั่วร้ายมากเลยอะ
อ่ะก็หน้ามันชั่ว
เออนี่
หน้ามันชั่ว
น่ารักนี่น่ารัก
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
ขอโชว์หน่อยโชว์สองตัวเลย
ก็ได้
น่ารัก
ยังไงเข้าวงการแล้วออกไม่รอดเลยทีนี้อีห่า
สโนไวท์ตัวสามร้อยยี่สิบ
กะจะเปิดแค่กล่องเดียวจุ่มเดียวฟาดไปสองกล่องสามกล่องละงง
ไม่น่ามาหาเอกเลย
การ์ดการ์ดการ์ดหรือว่าจะลุ้นเลย
ลุ้นดีกว่า
เนี่ยราคามันเป็นอย่างนี้แหละสามร้อยแปดสิบสามร้อยยี่สิบสี่ร้อยสามสิบ
ว้าย
ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะ
ไอออนได้แต่ละตัว มึงเป็นคนชั่ว
มันเหมาะกับเธอมากแล้วเธอไม่เหมาะสำหรับสายแบ๊วหรอก
มึงเป็นคนชั่ว มึงเป็นคนชั่ว
อ่ะเดี๋ยวกูเรียงให้ดู
นี่ลาบูบูคอลเลกชันนี้แต่ละตัวที่พี่อ้วนจุ่มดู นี่ นี่ นี่ดูชั่วร้ายมากแต่ละตัว
แล้วดูที่หน้ามัน
แล้วดู อืม
ชัดเลยไอ้คนชั่ว
ชัดเลย ชั่วช้าสามานมาก เหมาะมาก
แต่ละตัวดูดิ แต่ชอบตัวเนี้ย
เออตัวนี้น่ารัก เบลชอบตัวนี้
ตัวไหนเนี่ย
อืม